ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องอีแตะอัลตร้านะครับ วันนี้นะครับผมนะครับพาเพื่อนๆนะไปรู้จักกับร้านกาแฟร้านหนึ่งนะครับ เจ้าของร้านเนี่ย เป็นนักวิ่งด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังรอพี่จำนงอยู่นะครับ โดยผมจะสตาร์ทจากที่นี่นะสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ สตาร์ทจากที่นี่ไปนะครับ ระยะทางประมาณ 16 โลนะฮะ ไปครับ รอแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ครับพี่จำนงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะออกทัวร์กันเลยนะครับสวัสดีครับ กิโลแล้วครับพี่ กิโลแล้วครับ
53
53 โล <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะพาพี่นงนะครับไปที่ร้าน Run Cafe พี่นงรู้จักไหม อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าร้านเนี้ยเขาขายอะไรเขามีกาแฟด้วยที่เป็นร้านกาแฟแล้วขายรองเท้า หรือว่าเป็นร้านรองเท้าที่ขายกาแฟ 16 โลคนนี้ มีตัวช่วยสำหรับการเดินทางพี่นี่เราขาดไม่ได้เลย Active Peak นะครับ แล้วก็เป็นบาร์นะครับ บาร์นี่สองตัวนี้นอกจากบาร์แล้วก็แอคเจลแล้วนะครับ เราก็ยังขาดไม่ได้ก็คือรองเท้านะวันนี้พี่นงใช้ตัวไหนมาครับ
วาลี
วาลีสีม่วงนะครับ ส่วนผมน่ะก็ Elite นะครับนี้ เป็นพื้นโมนาด โอเคพี่นงให้พี่นงพักก่อนเนาะแป๊บหนึ่งเขาวิ่งมา53โลแล้วเดี๋ยวเราจะสตาร์ทจากที่นี่เนี่ย ประมาณ16โลนะครับ อันนี้เป็นพาราไดซ์ ใช่ไหมครับ เราก็เลี้ยวมาตรงข้ามพาราไดซ์เข้าตรง
อยู่ซอยรันทูแล้วเนี่ยรันทู
ใช่แล้วเลี้ยวเข้ามานี่เป็นพาราไดซ์นะครับพาราไดซ์นี่ เดี๋ยวเรามาจากถนนศรีนครินทร์อยู่นู้นตรงเข้ามาตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวเข้าซอยอะไรไม่รู้อ่ะอยู่ด้านหลังพาราไดซ์ถูกไหมครับ
นึกว่าคุยกับเรา
<laughs> ผมก็คุยกับพี่ด้วยไง <laughs> คุยกับพี่ด้วยผมได้18โลกว่า พี่นงได้เท่าไหร่แล้ว
71
ตอนนี้พี่นง71แล้วนะครับ
จะ72แล้ว
โอเค18โลกว่า เนี่ยเราก็ถึงหน้าร้านแล้วร้านอยู่นู่น
ถ่ายผมด้วย
นี่เราอยู่หน้าร้านนะครับ Run Cafe นะครับเดี๋ยวมาลองดูหาเจ้าของร้านก่อนว่าข้างในเป็นไงบ้างผมก็ยังไม่เคยมานะ อ๋อ นี่เป็นเจ้าของร้านนะครับ อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อนึกว่าคนนี้เจ้าของร้าน แล้วทำไมคนเยอะจัง <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำไมต้อง Run Cafe ครับ
ชอบวิ่งครับ
อ้าวแล้วแสดงว่าวิ่งก่อนหรือว่า
ใช่ครับวิ่งก่อนแล้วก็
วิ่งก่อนแล้วมาเปิดร้าน
เราวิ่งก่อนแล้วเราก็หากาแฟทานไม่ได้หลังจากวิ่ง
อ๋อ
วิ่งดึก เช้ามืดอย่างเงี้ยครับ จริงๆยังไม่ได้เปิดก็ทำกินทานกันเองก่อน
อ๋อ
แล้วก็เลยมาเปิดเลย
ที่ร้านนี่อะไรคือ signature ของที่เนี่ย
อืจะเป็นเมล็ดที่เราสามารถเลือกได้
อ๋อ
สามารถเลือกเมล็ดได้เลยครับทั้งเมล็ดนอกเมล็ดไทย
เลือกจากตรงไหนครับตรงซองนั่นเหรอ
ใช่ครับเป็นซองๆแบบนี้อยู่ด้านหน้า
อ๋อ
จะ
แล้วได้ข่าวเปิดสอนเป็นคลาสด้วยเหรอครับ
ใช่ครับสอนด้วยสอนคลาส slow bar ทั้งหมดเลยไว้เปิดร้านอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแนะนำทุกอุปกรณ์ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยครับว่าควรซื้อแบบไหนอะไรยังไง
อืม สอนการเลือกเมล็ดเออทุกอย่างแหละพูดง่ายๆครบเลย
เรียนตั้ง แต่ปลูกเลยครับ2 ปีที่เปิดตรงนี้นะครับจริงๆผมทำกาแฟมา17 ปีละ
อ๋อจริงๆเรามีอาชีพเป็นกาแฟอยู่แล้ว
ใช่ครับทำกาแฟอยู่แล้ว
อ่ะเป็นร้านกาแฟที่มีรองเท้าขาย
เป็นร้านกาแฟที่ชอบวิ่งใช่
และพี่เองก็เป็นนักวิ่งด้วยอย่างที่บอกไป
ชอบวิ่งมากกว่าชอบวิ่ง
ชอบวิ่งอ๋อ
ไม่ใช่เป็นนักวิ่งนะครับชอบหลงใหลในการวิ่ง
ครับ
แล้วก็มา หลงใหลในสายเทรลเข้าป่าแล้วก็ชอบ
อืม
ก็เลยเลิกวิ่งถนนไปละ
วิ่งเทรลอย่างเดียวเลย
ถนนคือถนนเอาไว้ซ้อมเทรลอย่างเดียวเลย
ไกลสุด
ก็ตอนนี้ไกลสุดก็124ครับ
124 กิโลสนามไหนครับพี่
ใช่ สนามสิงห์ปาร์คครับ
อ๋อสิงห์ปาร์ค
ครับ
อื
ครับใช่
แล้วเห็นว่าสนามต่อไปจะไปที่ไหนนะ
ไปพาโนรามิกครับ
พาโนรามิก
ครับ
ระยะ
200 ไมล์ครับ
โอ้โห200ไมล์ตรงอย่างที่บอกมาเยี่ยมชมบูธ
ครับ
เป็นที่หนึ่งเนาะของ Being พี่นงเองก็เป็น brand am เนาะ ใช่ไหมเนี่ยรู้ตัวไหมเนี่ยพี่
<laughs>
เป็นแล้ว
เป็นแล้วเป็นแล้ว โอเคพูดถึง race แล้วพี่ซ้อมยังไงครับ200ไมล์เนี่ย
ซ้อมถนนเลยครับแล้วก็ weight หนักจะหนักไปทาง weight
อืม
ผมก็ซ้อมปกติอะนะตอนแรกๆผมก็ซ้อมปกติ
อ่ะ
เหมือนทุกคนที่ทำงานแล้วก็ ไปซ้อมตอนเช้าตอนเย็นอะไรเงี้ยปกติพอเรามาสาย trail เราก็เปลี่ยนแนวการซ้อมใหม่ด้วยการฝึกการอดนอน
อดนอนเลยเหรอครับ
ใช่ครับคือทำงานไปด้วยวิ่งไปด้วย กดกาแฟเสร็จวิ่งต่อเลย
ยัง หมายถึงว่าในร้านเนี่ยเหรอครับ
ในร้านนี่แหละครับวิ่งลู่เนี่ยแหละ
อืมกดกาแฟเสร็จแล้วก็มาขึ้นลูก
ขึ้นลู่แล้วก็ลงมากดกาแฟต่อ
แล้วก็ไปลูกค้ามาก็กดกาแฟ
สลับกันอยู่อย่างนี้ พอปิดร้านช่วง6 โมงเย็นเราก็ออกไปวิ่ง city run เลย
อืม
กลับเข้ามาอีกทีก็ช่วง6 โมงเย็นเอ้ย6 โมงเช้าอีกวัน
โอ้ก็ใช้เวลาเกี่ยว
10 ชั่วโมง
กับการวิ่งสิพอๆกับพี่นง แล้ว
ฝึกแบบนี้มาสองรอบแล้วสองรอบ
กาแฟมีผลไหม
กาแฟก็ มีส่วนในการช่วยใช่
มีส่วนช่วย
เรางอเราก็กรึบกาแฟเลยมีเพจครับชื่อ Run Cafe เลย
Run Cafe search ไปคำว่า Run
Run Cafe ตรงๆ Run Cafe เจอเลยใช่ครับ
Cafe ก็เจอเลย เสื้อที่ผมเห็นนี่คือเสื้อร้านแต่เป็นเสื้อ
เสื้อร้านครับ
trail
เป็นเสื้อ trail ใช่ครับ
มีจำหน่ายไหมพี่ถามนิดนึงโอ้สวยสวย
มีจำหน่ายครับมีจำหน่าย ติดต่อทางเพจได้เลยครับใช่ครับ
เพจได้เลยนะแอดมินคือ
แอดมินคือน้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาลนี่เป็นพนักงานหรือเป็นใครครับ
เป็นพนักงานครับเป็นลูกจ้าง
อ๋อเป็นลูกจ้าง ถ้าเราเดี๋ยวผมจะไปหาคุณน้ำตาลแป๊บหนึ่งนะ
เป็นคนใช้ครับ เป็นคนใช้
สวัสดีครับอันนี้เป็น นี่คือ เรียกพี่หรือน้องนี่น้องน้ำตาลดีกว่าน้อง
น้องน้องน้องเขาเรียก
คนใช้
น้ำตาล
โค้ชบราวโค้ชบราว
เป็นโค้ชดาว นี่เป็นพนักงานใช่ไหมครับ
เป็นโค้ชผมด้วย
เป็นโค้ช
โค้ชบราว
คนนี้คือเขาทั้งโภชนาการ
นะเป็นนักโภชนาการด้วยเหรอครับ
เป็นคนวางโภชนาการในเรื่องการกินให้ผมในแต่ละวัน
อ๋ออันนี้เรื่อง
สำคัญมากนะครับ
แม่บ้าน
จริงมาครับ
สำคัญมาก
ไม่จริงๆก็คือ
สักอย่างเลยถ้าผมเอามากองให้ดูนี่เยอะมาก
อืม
เป็นไม่ได้หรอก
ไม่ได้
อืม
ไปวิ่งหย่อแหย่หย่อแหย่
100 กิโลมันไม่ใช่หมู
ครับไม่ใช่
จริง
เป็นปานามาครับเป็นเกชา
rare item อ่ะสมมติลูกค้าอยากจะชิมแบบนี้ครับ
เราเสิร์ฟเรา600 บาทเสิร์ฟเดียวเล็กๆแค่นี้
เสิร์ฟเดียวช็อตอันนี้เขาเรียกช็อตเนาะ
ใช่ครับช็อตเล็กๆแค่นี้ใช่ครับ
ช็อตเดียว 600
600 บาท
ผมกินเงิน600ไปแล้ว
โอ้โหนี่นะ
<laughs>
อันนี้คือนำเข้ามา
จากออสเตรเลียครับ
ขอลองดมได้ไหมครับมันจะเป็นยังไง
ลองดมก็คือยังดมไม่ได้ครับเราต้องแกะออกมา
อ๋อ อ๋อเยอะเลยเหรอ
ถ้ากาแฟนี่เยอะเลยหลายตัวเลยครับที่ถ้าได้ไปถ่ายทางตรงที่มีถุงเยอะนั่นก็เต็ม
อ่ะเดี๋ยวพี่พาเดินไปดูหน่อย
เอา
เดี๋ยวให้พี่อั๋นพาเดินไปดูนะครับ
นี่ นี่ก็จะเยอะ ก็จะมีเมนูก็อย่างเมื่อกี้ถ้าเป็นทั่วไปก็จะเป็นถุงแบบนี้
อ๋อ
ครับไม่มีกระป๋องเนี่ยครับอันนี้ก็จะเย็นเห็นไหมครับก็จะเป็นถุงแบบนี้อันนี้มาจากออสเตรเลีย
อืม ก็คือลูกค้าพอเวลาเดินเข้ามาหาพี่มาทานกาแฟเนี่ยก็จะมาเลือกเมนูตรงนี้เหรอครับ
ใช่นั่นเนี่ยครับเป็นการดริฟ
พี่แนะนำหน่อยอย่างนี้คือ drip
นี่ครับคือ drip อันนี้ก็คือแบบเป็นไอซ์
เป็นไอซ์
สกัดแบบเย็น
สกัดเย็นออกมา
ใช่
ก็มีทุกอย่างมีหมด
อันนี้ มีหมดอันนี้แต่ละรสเลยนะครับไม่ใช่ว่าเหมือนกันนะครับ
อ่าฮะ
และอันนี้ก็เป็นสกัดแบบช็อต
อ่ะสกัดแบบช็อต
เป็น เอสเปรสโซ่ใช่
แล้วพี่ก็จะเลือกเครื่องของพี่อะตามที่ลูกค้าต้องการรสนั้น
ใช่ ใช่ จะเอาอ่อนเอาเบาเอาเข้มเอาไม่เข้มได้หมดเลยครับ
อืม นอกจากกาแฟแล้วมีอะไรขายไหมครับ มีเบียร์
สำหรับความสดชื่นนี่
<laughs> อ๋อ
มี
นี่มีเบียร์เอามีเกลือแร่โพคารี่ด้วยนะสำหรับนักวิ่ง
มีเกลือแร่ มีเกลือแร่ด้วย น้ำแร่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อันนี้คืออะไร
มีคูบิวอันนี้เป็นคูบิวนี่ครับนี่ครับคูบิว
อืม
อันนี้คือหลักฐานในการดื่ม
อ๋อ
<laughs> หลักฐานในการดื่มทั้งหมด
ก็คือขวดเปล่า
ใช่พอทานลูกค้าทานเสร็จเขาก็จะมาวางไว้
ๆอ๋อนี่เป็นมุมนี่เห็
ครับเป็นมุม
นรูปพี่ป้อมด้วยนะนี่เลสหน่อยนะครับ
ที่สิงห์ปาร์คครับอันนี้ใช่
สิงห์ปาร์ค ที่พี่
ที่ผมจะไป The Shadow 200 ไมล์
นี่ตารางซ้อมของพี่เขา
เป็นแผน ใช่ครับเป็นแผน ว่าเราจะต้องผ่านจุดไหนจุดไหนในระยะ
อ๋อหมายถึงว่าพี่เริ่มจากการเดินทาง
ประมาณไหน ใช่ครับการเดินทาง
อ๋อเครื่องบินก็
วิ่งไปกรุงเทพเนี่ย city run เนี่ยไปเส้นไหน เราต้องถึงตรงนั้นกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงถึงสวนลุมกี่ชั่วโมง
อืม
ต้องถึงสวนลุมนะต้องถึงสนามหลวงเวลานี้นะแล้วกลับเข้ามาต้องเวลานี้ประมาณนี้
เหมือนพี่จริงจังกับตรงนี้มากเลยเนาะ
โอ้มากครับเรื่องการวิ่งนะผม เน้นมาก
อืมผมได้ยิน
หยุดครับ
เจ็บให้หยุด
เจ็บให้หยุดแต่เหนื่อยอย่าหยุดเหนื่อยให้ไปต่อ
เดี๋ยวให้ไปต่อ
ครับเราต้องคุมร่างกายไม่ใช่ร่างกายมาคุมเรา
อืม
หัวใจเราเป็นเจ้าของหัวใจครับเราต้องคุมหัวใจให้อยู่ไม่ใช่หัวใจไม่ไหวแล้วเราก็พอไม่ใช่ เราต้องคุมหัวใจเอาหัวใจเราให้อยู่ พอเอาหัวใจให้อยู่เราไปต่อได้สบายมาก
อืม
เหนื่อยเราแค่ความคิดครับเราคิดว่าเราเหนื่อยจริงๆเราไม่ได้เหนื่อยเลย
ควรจะซ้อมยังไงอะพี่ขอนิดนึงสั้นๆก็ได้ครับอยากจะไป200ไมล์อย่างเช่นผมเงี้ย
เราต้องข้ามผ่านไป100 โลไป100 โล10
อืม
100 โล20
อืม
ไปให้ได้ไม่ใช่ 100 โลแล้วพอ
อืม อืม
เราไปได้แค่70ไม่ใช่พอถึง70แล้วโอ้สุดละพอไม่ได้ เราต้องข้ามผ่านไปเลยข้ามผ่านไปให้ได้ถึง100
อืม
ซ้อมกิน ซ้อมกินนี่สำคัญมากโภชนาการสำคัญมากครับ
ครับ
เราคนที่ไปร้อยนี่คือผมรู้เลยว่าทุกคนวิ่งกันมาเยอะแล้ว
อืม
วิ่งกันมามากพอสมควรแล้วไอ้เรื่องวิ่งวิ่งได้ฉันวิ่งได้อยู่แล้วแต่มันจะตันตรงที่ว่าด้วยร่างกายเราไปได้แค่นี้ในระยะแค่นี้
อืม
เราจะไปต่อยังไงเนี่ยแหละเราต้องข้ามตรงนี้ไปให้ได้ ต้องรู้ร่างกายฟังเสียงร่างกายแล้ว เราจะรู้เลยว่าร่างกายต้องการอะไรอย่าให้ร่างกายค้านครับเติมเข้าไปก่อน
อืม
ก่อนที่เขาจะเรียกหา
โอเค
อย่าให้เขาเรียกหาถ้าเขาเรียกหาปุ๊บเราจะเติมไม่ทัน
อ่า
ร่างกายจะดูดซับไม่ทัน อยู่ที่ศรีนครินทร์ครับหลังห้าง
ศรีนครินทร์
paradise
หลังห้าง paradise ชื่อร้านคำว่าลานา
ใช่ Run Cafe
คาเฟ่ นี่ ทำไมถึง Run Cafe ผมเองตัวเอง
ตัวเองอะ
นี่ชื่อน่ารัก
<laughs> แต่ก่อนอ้วนๆแต่ก่อนผม90โลนะครับ
เอ้าจริงเหรอครับ
ครับผมน้ำหนัก 9วิ่งแบบจริงจังมีวินัยต่อตัวเองสูงมาก
90 ครับ
ออกวิ่งทุกวัน วันละฮาฟ
อืม จนติด
จนติดใช่ครับติดใช่ครับติดมากแล้วก็ลงสนามแทบทุกสนามที่ระยะฟูลนะครับแทบทุกสนามแล้ว
ครับ อ่า ถามนิดนึงเวลาพี่วิ่งซ้อมพี่ใช้รองเท้าอะไร
รองเท้าแตะนี่แหละครับ
อยู่ในเลสใช้ผ้าใบแล้วมันจะไม่กล้ามเนื้อมันไม่
ใช่ครับถ้าเป็นในสวนถ้าเป็นในสนามกีฬาสนามกีฬาอะไรพวกนี้ก็จะใช้ผ้าใบ
ครับ
แต่ถ้าเป็น city run นี่ผมลงเท้าแตะคือลุยได้ดีขึ้นลงฟุตบาทได้ง่ายลุยน้ำเละเปิดนู่นนั่นนี่เจอฝนเจออะไรเรา
ครับ
ลุยได้ง่ายและอย่างว่าที่เราวิ่งมันเยอะต่อวัน
อืม
อย่างน้อยๆก็ 60-70 กิโลอย่างต่ำถ้าเป็นใช้รองเท้าผ้าใบการสึกหรอจะสูง
ครับ
เพราะนั้นเราต้องเปลี่ยนผ้าใบอยู่บ่อยๆแต่ถ้าเป็นรองเท้าแตะคู่เดียวเอาเลย เป็นเดือนครับ
อ่า
จะวิ่งได้เป็นเดือนเลย
ถ้าเพื่อนๆอยากเจอพี่เจอพี่ได้ที่ไหนอ่ะ
เจอได้ผมจะวิ่งอยู่ประจำที่สวนหลวงและใต้ BTS
เส้นทาง BTS
ทั้งเส้นเลยครับจนสุด BTS เลยที่คูคต
อ่า
ผมวิ่งไปกลับเพราะว่าลูกค้าจะเยอะใช่ผมอยู่ร้าน
เราอยู่ร้าน
วันธรรมดาคือผมจะออกจากอ่อนนุชไปก็ยาวเลย BTS ยาว
ยาว BTS ยันคูคตเลย
ยันคูคตเลยครับแล้วก็วิ่งกลับ
อืม อ่าโอเค
แล้วก็อาจจะมีไปหาเพื่อนที่จรัญ ที่ สนามหลวงที่สวนลุมบ้างหรือเปลี่ยนเส้นทางบ้างถ้าเบื่อ
อ่าถ้า paradise ก็จะเจอป้ายของพี่เลยนี่ Run Cafe
นี่ลงภาพร้านรองเท้าเลย
นี่มีคน นี่นักวิ่งผ่านด้วย <laughs> อันนี้อยู่ร้านไหนครับ
นู่นพี่ไปได้เลย
ฝั่งนู้นไปแล้ว <laughs> ขายของก่อนนักวิ่งท่านใดยังไม่เคยมาผมก็อยากแนะนำนะให้มาลองดูพี่อั๋นเป็นนักวิ่งขอบคุณมากเลยครับพี่
ขายของมานะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ